เพิ่นสิมาซื้อเป็ดไปลาบมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อเป็ดไปลาบเห็นบ่เป็ดอิหยังนี่ว่าเพิ่นก็บ่ฮู้เป็ด เพิ่นติดเป็นกิโลเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นติดเป็นกิโลเอาเด้อ
มีน้ำล้างอยู่อ่ะ
<laughs>
ไอ้น้ำล้างอยู่อ่ะ
พูนพูนอยู่พูนมีเออคือย้านบ่ถือบอนติเนาะ บ่ถือบอนอันน่ะ
เป็ดจักโล
สองโลหก
เอาสองตัวพอปะ
สองโลเจ็ด
เอาอีก เอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งว่ะ เอาอีกตัวหนึ่งพอๆกัน
อีกตัวหนึ่ง อืม ก็สองโลสอง สองโลสี่ สองโลสี่ หกโลเจ็ดสี่
เอาได้แป้งอ่ะ
เพิ่นอ่าบ่ฮู้ถามก่อนเด้อ
โอเคโอเค
ถามเจ้าของเพิ่นก่อนก่อนก็บ่ฮู้
เอาเอา
เอาเอาว่าซั่นเอา
สองโลสี่
สองโลสี่
สองโลสี่สองโลหกสองโลเจ็ด
เจ็ดโลเจ็ด เจ็ดแสนสามสิบเอ็ดพัน
เป็ดอีหยังนี่เป็ดจีนเป็ดเทพ
เป็นเทพ เทพลาวเป็ดลาว
อ๋อเป็ดเทพ
คนลาวเรียก
เป็ดเทพลาว
สองแสนคือได้ก่อน
เออลองว่าใจ เพิ่นอันนั้นพี่น้องเพิ่นมาซื้อเป็ดสามตัวแล้วก็สิมาเฮ็ด เฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบเนาะซุมนุมกันเอ่อ ก่อนมื้อบ่าวเพชรกับเมียสิกลับ เยอรมันคืนเนาะพี่น้องเนาะ ขายเป็ดอยู่นี่เพิ่นอันนั้นเลยเพิ่นฆ่าให้เลยแล้วเพิ่นลกขนให้เรียบร้อยหมดเนาะพี่น้องเนาะ เฮามีแต่อันน่ะ มาเอาสำบายพี่น้องเป็ดใหม่ๆเด้อเป็ดสดๆเด้อ เออ ประมาณเจ็ดแสนสามสิบเอ็ดพัน เจ็ดคูณสี่สิบสอง เจ็ดอิหยัง ประมาณ เอาไปคิดว่าสักแปดสักเก้ายูโรเนาะพี่น้องเนาะ สี่สักแปดสักแปดสักเก้าเจ็ดสี่ สักแปด อ่า
เป็นสี่โล
ล้างแล้วบ่ล่ะ
ล้างแล้ว อุ้ยยังยังน้อยหนึ่ง
เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
เจ็ดแสนสามเอ็ด
เจ็ดแสน เจ็ดแสนเจ็ดจะก็มาคูณให้สี่เพราะว่าหนึ่งแสนมันสี่ยูโร เจ็ดสี่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดก็ประมาณยี่สิบเก้ายูโรนะ
สามโล
เออสามสิบยูโรซะ ฮะ
กินรถกันดี
เออก็โอเค แล้วก็
เรียกดูเรียกด่า
เออ เป็ดเทพแม่นบ่ เป็ดเทพ
ที่เป็นถ่ายอยู่รถก็ได้ลุง
โอเค อ่ะ
เรียก
ก็แสดงว่าเป็ดมันก็ขายเป็ดเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ